เอายัง อ่ะ หนึ่ง สอง นี่นะคะนี่โอ้ย ก็โทษทีอันนี้นะคะ เป็นสันในไก่นะ อ่ะ หนึ่ง สอง สาม เขาชอบค่ะเขาก็จะเล่นแบบนี้นะ เดี๋ยวใครไม่รู้เนาะอ่ะ ต่อให้ดู มันคือถุงแบบนี้ นะคะ อันนี้นะ ปกติ นี่ค่ะ สันในไก่นิ่มนะคะ แซนด์วิชปูอัดนะคะ นี่ รูปหล่อค่ะ <laughs> ตามมาตัดเป็นชิ้นๆนะ อ่ะหนึ่ง สอง สาม เขาอิ่มแล้วนะคะเพียงแต่ว่าเขายังอยากเล่นนะ แต่ก็ชวนเขาเล่น แอบดู อ่ะ แล้วมันก็ลืมว่าไปไว้ที่ไหน <laughs> มีการหันมาเห็นด้วย อ่ะหนึ่ง สอง น่ารักเขาละ หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สองแท่งนะคะแต่ให้สองแท่งนะ เอามาตัดนะหนึ่ง สอง อุ๊ย เอาหา อ่ะ หนึ่ง สอง อ่ะหนึ่ง สอง อันเดียวแล้วนะ มันเบาค่ะ เนี่ยสองแท่ง ปกติมันจะเป็นแท่งยาวๆนะเหมือนแท่งยาวๆมันจะไม่ค่อยยาวและเหลือแท่งสั้นๆเหมือนเขาประดับข้างหน้าค่ะว่าเป็นแท่งยาวแต่ข้างหลังก็สั้นๆเนาะ นั่นแหละค่ะ วันนี้กินไก่นะ ก็ตามไม่ได้ให้เยอะนะ แล้วก็อาหาร ปลาเส้นป่ะ เอาไหม หรือจะเล่น มันเคี้ยว มา ขึ้นมา มา มารวย มารวย รูปหล่อ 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 มารวย กองกระไหลไปเรื่อย เอา โทรศัพท์ คอนโทรลยากค่ะ มันขาตั้งกล้องมันไม่ค่อยดีนะ เดี๋ยวตาสั่งซื้อมาแล้วแหละ แต่ยังมาไม่ถึง รูปหล่อเขาร้อนไง ไม่อยากออกเจอแดด มันเคี้ยว อ่ะ โอ้ย หูด โคตรโหด <laughs> กระดิกหางด้วย <laughs> เป็นไงล่ะ ถาม FC ดิเบื่อรวยยัง ดูรวยทุกวันเลย เบื่อยัง เบื่อยัง รักแหละ ดูออก ใช่ไหม FC เบื่อรวยยัง <laughs> หรือว่ารักแหละ ดูออก พี่ตารวยเบื่อละ มีของเล่นอื่นที่มันจะลงใจกว่านี้ไหมพี่ตา พี่ตาก็จ้องแต่จะจุกพง จุกพงว่ะ จกพุง <laughs> นั่น นอนสะบัดหาง สบายใจเขาละ ดู ดู มันเขี้ยว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง สุดแสบค่ะ นี่คือสุดแสบของทุกคนนะ หนึ่ง สอง กล้องตามจับกันไม่ทันเลยทีเดียว หนึ่ง สอง หนึ่ง สอง ทำเฉย ทำเฉย เบื่อหรือไง หรือร้อน ดูไม่ค่อยอยากจะขยับตัวมาหลายวันแล้ว จนตาสงสัยว่าเขาไม่สบายหรือเปล่านะ ปวดอึวะเนี่ย ไม่อึ2 วันแล้วเมื่อวานก็ไม่เห็นอึเลย ไปแล้วค่ะ ขอตัวพักผ่อนก่อนนะ จุกดิ่ง โอ้ย อยากกัด เนี่ยมันเขี้ยวอย่างเงี้ยนะ อ๋อแล้วจริง ไปละค่ะ จกพุงเผื่อนะคะทุกคน โอ้ย อย่ากัด โอ้ย